สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอินวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ พุทธประวัติ ของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ กับ องคุลีมาลครับ และก็จะเปรียบเทียบ นะครับนะ กับควาย ไม่ใช่ว่าผมจะเอาศาสนามาเปรียบเทียบกับควายนะครับนะ ผม หมายความว่า ควายนะครับนะที่ผมเลี้ยงอยู่นั้น ก็จะอยู่ในเรื่องของ ความควบคุมของลุงบุญส่ง แต่ลุงบุญส่งนั้น ก็ใช้ เขาเรียกว่า กลอุบายนะครับนะเพื่อที่จะหลอก ให้ควายนั้น นะครับนะ ไม่ดื้อรั้น นะครับนะก็ ใช้อุปกรณ์ในเรื่องของ เชือกขึง แล้วก็ ใช้ ถุงยางมัดนะครับนะเพื่อที่จะหลอกให้ควายนั้นกลัว แต่ก็ได้ผล พอสมควรครับนะควายที่ เขาเห็นผิดปกติ เขาก็ไม่กล้าที่จะ ไปปีนเชือก นะครับนะเขาก็หนี แต่ก็มีบางตัวนะครับนะ ที่ ไม่ยอมกลัว นะก็ พยายามที่จะ ปีนเชือก นะครับลอดเชือก ไปในเรื่องของ เขาเรียกว่าความดื้อรั้นนั่นเองนะฮะ ก็มีเป็นบางตัวครับนะ ก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกับ สัตว์ โลกต่างๆ ที่ มีความกลัวอยู่ มาเป็นโดยเขาเรียกว่า โดย กรรมพันธุ์ นะครับนะ ซึ่ง บรรพบุรุษนั้นได้สอนให้รู้ว่า ภัยอันตรายนั้น มี รอบตัวของ ตัวสัตว์ทุกๆตัวทุกๆส่วน นะไม่เว้นแต่มนุษย์นะครับนะก็จะมีภัย ที่จะทำ อันตรายให้แก่ถึงชีวิตได้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะที่ผม จะให้ดูในเรื่องของ ควาย ที่ผมใช้ นะครับนะเรียกว่า เชือก นะครับนะหลอกเอาไว้ขึงเชือกหลอกเอาไว้ ไม่ให้เขา นะครับล้ำ เส้นเชือกหรือปีนเชือก หรือลอดเชือกนะครับนะเขาก็ กลัวเขาก็ไม่ยอมรอด เช่น พ่อควายตัวนี้ครับนะชื่อว่าพ่อทองนี้ นะครับนะ ผมไปซื้อมานั้นตอนแรกนั้น เจ้าของเดิมนั้นเขา นะครับนะ ใช้เขาเรียกว่ากระแสไฟฟ้าหรือกระแสของไฟหม้อแบต นะครับนะ ช็อตเขาจนเข็ดนะครับนะ ผม พยายามที่จะ จูงแกให้ข้ามเชือกหรือลอดเชือก เขาจะไม่ยอมเลยครับไม่ยอมรอดไม่ยอมทั้งที่มันไม่ใช่ มีภัยอันตรายต่างๆนั้นเขารู้ว่า สิ่งที่เขาโดนมานั้น เขาเข็ดเขาสำนึก นะครับนะเพราะว่ารสชาติแห่งการถูก ไฟช็อต เขาก็กลัว นะครับนะ นี่ก็เป็นประเด็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า ประสบการณ์ นะครับนะเขาเห็นว่าเป็นภัยอันตราย อาจจะถึงกับชีวิตได้ เขาก็กลัว เขาก็เข็ด นะครับนะ ก็ยอม นะครับนะให้ลุงบุญส่งนั้น หลอก ใช้ เชือกหลอกเอาไว้ เขาก็ อยู่ในวงกรอบอยู่ใน เรื่องของ ที่ผมกำหนดให้เขาอยู่ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่า ความหลง นะครับหลงผิดคิดว่า สิ่งที่ลุงบุญส่งหลอกเอาไว้นั้น มันเป็นเรื่องของจริง ของภัยอันตรายต่างๆเขาถึงได้กลัวนะครับนะ นี่เป็นเรื่องของ การหลอกควายนะครับนะ แต่ การหลอกคนนั้น ก็ไม่ใช่มี ในปัจจุบันมันมีมานานแล้วนะครับนะการเขาเรียกว่าคนหลอกคน นะครับนะ หลอกนั้น เขาใช้อะไรเป็นเหยื่อครับนะหนึ่งผลประโยชน์ สอง ความเขาเรียกว่าอ่อนหวานหวานล้อม นะครับนะ เขาเรียกว่าอ้าง นะครับนะ สารพัดอย่าง ที่จะมีผลประโยชน์ให้กับ ผู้ถูกหลอก ผู้ถูกหลอกนั้น รู้ไม่ทันก็หลงเชื่อ หลงเชื่อ ก็ เป็นยังไงครับนะ บางคนนั้น แทบจะเอาชีวิตไม่รอดบางคนนั้น ก็ ถูกนะครับนะ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าผลแห่งกรรมคือการกระทำนะครับนะทำผิดกฎหมายบ้างทำผิด สิ่งที่ เขาเรียกว่าพุทธเจ้าห้ามบ้าง เรียกว่า ผิดศีลผิดธรรม นะครับสร้างความทุกข์ยากให้กับตนเอง อย่างมากมายมหาศาลครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น องคุลีมาลครับ ถูกนะครับนะถูกอาจารย์ผู้สอนเพราะองคุลีมาลนั้นหวังจะได้ ในเรื่องของ วิชาความรู้ ที่ อาจารย์จะให้ลูกศิษย์นั้น นะครับนะมีความรู้ นะครับนะในเรื่องของ เขาเรียกว่า ในเรื่องของวิชาความรู้นั้นสามารถที่จะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือในมาใช้ในเรื่องของ ดำเนินชีวิต ให้ดีหรือให้สำเร็จ นะครับนะ เป็นไปอย่างที่อาจารย์ ใช้วิธีการที่หลอกล่อ หรือ สร้างภาพ จินตนาการให้กับ ลูกศิษย์นั้น ได้เห็นว่าถ้าทำอย่างนี้ ทำอย่างโน้น แล้วก็จะได้ นะครับสำเร็จ เป็นโสดาบันเป็น อริยสงฆ์อริยเจ้าหรือเป็น บุคคลที่มี นะครับนะเขาเรียกว่า มีอภินิหาร หรือมีวิชาแรงกล้า ที่สามารถที่จะดลบันดาลสิ่งต่างๆให้กับตัวเองได้ นะครับนะก็หลงเชื่อครับ ตามที่ผมรู้นะครับถ้าผมลุงบุญส่งพูดผิดพลาดพลั้งไปหรือ เล่า ไม่ครบถ้วนลุงบุญส่งนั้นก็ต้องขออภัยด้วยครับนะเพราะว่า มันเป็นมาตั้งแต่พุทธกาลสมัยพุทธเจ้านั้น ยังมีพระชนชีพอยู่นะครับนะ ก็มีพุทธประวัติอยู่ว่า องคุลีมาลนั้นท่านอยู่สำนักหนึ่งซึ่งเป็นสำนักที่ อาจารย์ สอนให้กับ องคุลีมาลนั้น นะครับนะ ถ้าอยากได้วิชาความรู้ ที่จะ มีความสำเร็จ นะครับหรือมีอภินิหาร มีฤทธิ์ มีอะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์นั้นจะหว่านล้อมให้องคุลิมาลเชื่อ นะครับนะ ถ้าเรียนหรือ ถ้าทำตามอาจารย์ได้ ก็จะสำเร็จ นะครับนะ ได้วิชาความรู้ ที่อาจารย์ใช้ทุกวิธีทางที่หว่านล้อมให้องคุลิมานั้น เชื่อ นะครับนะ อาจารย์ นะครับนะผู้ที่สอนองคุลิมานั้นก็บอกว่า ถ้าองคุลิมานั้น สามารถ นะครับนะ ไปเอานิ้วมือคน นะครับนะ ได้ถึง 1,000 นิ้ว ท่านก็จะสำเร็จวิชาจากอาจารย์ท่านก็จะมี ผู้ที่สำเร็จ ในเรื่องของ วิชาความรู้จากอาจารย์ท่านก็จะ เป็นผู้ที่วิเศษ นะครับนะ ก็หว่านล้อม สิ่งต่างๆนะครับนะให้กับ องคุลิมานั้นเชื่อนะครับนะก็ในเรื่องของผลประโยชน์นั่นเอง นะครับนะในเรื่องของ ความสำเร็จหรืออภินิหาร ถ้าได้นิ้วมาครบ 1,000 นิ้วแล้วท่านก็จะสำเร็จนะครับนะ องคุลิมานั้นก็เชื่อครับ เชื่อจน สนิทใจว่า ถ้าเรา ตามฆ่าคนแล้วตัดนิ้วมือมาได้ครบ ท่านก็จะได้สำเร็จ นะครับนะ เป็นผู้ ที่มีเขาเรียกว่า มีอภินิหารหรือมีฤทธิ์ ที่สามารถที่จะ นำไปใช้ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตนั้น ได้อย่างแน่แท้ เมื่อองคุลิมาลเชื่อท่านก็ตามฆ่าคน นะครับนะ ตามฆ่าจน นะครับนะ แล้วก็เอานิ้วมือ นะครับนะมา ร้อยเป็นเชือกเป็นพวงมาลัยห้อยคอเอาไว้นะครับนะ นับได้จนถึง999 นิ้วนะครับนะ ก็ยังขาดอีก1 นิ้วนะครับนะที่จะครบพัน องคุลิมาลก็ตามหาบุคคลที่จะ มา เอานิ้ว นะครับนะมาให้ครบ 1,000 นิ้ว นะครับ ผลที่สุด ก็มาพบองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ก็ตะโกนเรียก สมณโคดมหรือพระพุทธเจ้านั้น ว่าง่ายๆก็กำลัง เขาเรียกว่า เดิน จงกรมอยู่ นะครับนะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่า บริหารในเรื่องของสมาธิ นะครับนะ องคุลิมาลก็เรียกนะครับนะให้พระพุทธเจ้านั้นหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พุทธเจ้าก็ตอบว่า หยุดแล้วฉันหยุดแล้ว องคุลิมาลก็ตอบโต้ไปว่า อ้าวทำไมท่านจึงเดินอยู่ตลอดทำไมถึง มาบอกว่าหยุด นะครับองคุลิมาลก็ตอบโต้นะครับเพื่อที่จะ ให้พระพุทธเจ้านี่หยุด แล้วก็จะ ฆ่านะครับเพื่อที่จะเอานิ้วของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าฉันหยุดแล้วฉันหยุดแล้ว องคุลิมาลก็ไม่เชื่อครับนะ จนในที่สุด นะครับนะ องคุลิมาลก็ตาม นะครับนะให้พุทธเจ้านั้นหยุด พุทธเจ้าก็บอกว่าฉันหยุดแล้วฉันหยุดแล้ว ผลที่สุด นะครับนะพุทธเจ้าก็ หยุด นะครับนะเขาเรียกว่า เทศนาหรือสอนองคุลิมาลนะครับนะ ว่าที่ฉันหยุดแล้วนั้นก็หมายถึง ฉันนั้นหยุด นะครับทำเขาเรียกว่าบาปกรรม นะครับนะ บาปกรรมนั้นคือการกระทำที่องคุลิมาลนั้น ไปหลงเชื่ออาจารย์ นะครับนะ ให้เที่ยวฆ่าคนให้เที่ยว เอานิ้วมานั้น มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ เขาหลอกลวง ให้ องคุลิมาลนั้นหลงผิดคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับนะอันนี้ลุงบุญส่งก็ขอรวบรัดนะครับนะก็พระพุทธเจ้านั้น ก็ สอน องคุลิมาลนั้น ที่ดำเนินการมานั้นเป็นเรื่องที่ผิด นะครับนะ ในเรื่องของ การกระทำนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ สร้างบาปสร้างกรรมสร้างในเรื่องของ เขาเรียกว่าผิดศีลผิดธรรมนั่นเองนะครับนะอันนี้ผม เติมความเห็นของผมนะครับนะที่ใส่เข้าไปนั้นก็หมายความว่า ในเมื่อคนเรานั้น หลงผิด คิดว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ก็ดำเนินการไปตามที่อยากได้อยากเป็นอยากมี นะครับนะเพราะหลงเชื่อนี่ครับ เขาใช้ให้ทำอะไรก็ยอมทำตาม ไม่รู้ว่าผิดหรือถูก นี่ก็คือมีปัญหาครับ ผมก็จะมาเปรียบเทียบในปัจจุบัน นะครับนะ ในเรื่องของ การเมืองของ ประเทศเราประเทศสารขันนะครับนะประเทศของ ที่ลุงบุญส่งอาศัยอยู่ ก็มีอยู่บุคคลไม่ใช่น้อย ที่ถูกหลอกครับ หลอกสารพัด นะครับนะก็หว่านล้อมทุกวิธีทางที่ให้เขาหลงเชื่อ ในเมื่อเขาหลงเชื่อได้สิ่งที่ต้องการ เขาก็ เขาเรียกว่าเททิ้งนะครับนะ อันนี้ ก็มีอยู่มากมายนะครับนะ ในส่วนที่ เขาเรียกว่าหลงผิด นะครับนะเขาเรียกว่าไม่มีเจตนา แม้แต่ข้อกฎหมาย นะครับในคดีอาญานั้น ก็สามารถที่ร้องขออุทธรณ์ต่อ ศาลหรือร้องขอต่อ ชีวิตได้เพราะหลงผิดคิดว่าเป็นสิ่งที่โดนหลอกนะครับนะ ศาลหรือ การตัดสินเขาก็ยัง เขาเรียกว่า ในเรื่องของ ลดอภัยโทษหรือขอ ลงโทษนะครับนะ1 ใน 3หรือครึ่งหนึ่งรับสารภาพว่าไม่มีเจตนา นี่คือการหลงผิด หรือไม่ผิดเลยเหมือนกับ องคุลีมาล นั่นก็คือหลงเชื่อเชื่อผิด ก็สามารถที่จะบรรลุ เป็นพระอรหันต์ได้ เพราะหลงเชื่อหลงผิดคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่มีเจตนาเขาก็สามารถกลับมา ใช้ชีวิตหรือมาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ก็เหมือนกับ ที่ พี่น้อง คนไทยทุกคนที่ถูกหลอกไม่ว่าจะหลอก ในเรื่องของเอาทรัพย์สินเงินทอง หลอกใช้ หรือ หลอก อ้างจะให้อย่างโน้นจะให้อย่างนี้ แต่ในเมื่อถูกหลอกรู้ตัวแล้ว ก็กลับตัวกลับใจมาเป็นพลเมืองดีมาเป็นในเรื่องของ ใช้ชีวิตให้ถูกต้องทำนองคองธรรมถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตาม เรื่องของพุทธศาสนานั่นก็คือเรื่องศีลเรื่อง ธรรมะประพฤติธรรมนะครับนะคนนั้นก็สามารถที่จะ บรรลุถึงพระอรหันต์ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ ในเมื่อเราหลงผิดคิดว่าไม่สิ่งไม่ถูกต้อง เราก็กลับมาเดินให้สิ่งที่ถูกต้อง นั่นก็คือนำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติ นะครับนะลำดับแรกนั้นเราก็ใช้หลักศีลห้านะครับนะ มาเป็นเครื่องปฏิบัติแล้วก็ใช้ในเรื่องของ อิทธิบาทสี่นะครับฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามาเป็นองค์ประกอบ แล้วจะให้ ครบถ้วน หรือมีแนวทางที่เราจะเห็น เขาเรียกว่าโทษของในเรื่องของความทุกข์นั่นก็คือใช้ในเรื่องของ อริยสัจสี่นะครับนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค วันนี้ผมก็จะ ไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของ ข้อย่อยๆในเรื่องของเขาเรียกว่า หลัก นะครับนะ มรรคแปดนะครับนะเพื่อดำเนินชีวิตที่เดินทางไปสู่ในเรื่องของ ความหมดทุกข์ครับ นี่คือในเรื่องของ บุคคลที่ถูกหลอก หลงผิดคิดว่าเขาจะ ให้ลาภยศสรรเสริญแต่ตรงกันข้ามครับตัวเองนั้นต้อง ทนทุกข์ทรมานนะครับนะไม่ว่าจะผิดกฎหมายผิดศีลธรรม ผิด หลายๆเรื่องนะครับนะทำให้ตัวเองนั้นต้องมีแต่ความทุกข์ ก็กลับตัวกลับใจนะครับนะมาเดินแนวทางที่ถูกต้อง นี่ก็เป็นเรื่องที่ลุงบุญส่งนั้น ก็ขอยกย่องชมเชยผู้ที่ รู้ตัวเองว่าผิดก็กลับตัวกลับใจมาดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง ก็เป็นเรื่องที่ เราคนไทยทุกคน ก็จะต้อง อนุโมทนาสาธุนะครับนะให้ผู้ที่หลงผิดคิดว่าถูกหลอก ก็ต้องกลับมาช่วยกันพัฒนา นะครับประเทศชาติบ้านเมือง ลุงบุญส่งก็ขอ เชิดชูยกย่องว่านี่คือ ในเรื่องของ กลับตัวกลับใจนะครับนะ พร้อมที่จะให้อภัยทุกๆคนที่หลงผิดคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ก็ถูกหลอก ก็ขอยกย่องชมเชยนะครับในวันที่ 14 พฤษภาคมนั้นเป็นเรื่องที่เราก็จำเป็นที่จะต้อง ช่วยชาติบ้านเมืองนะครับนะให้เดินทางไปแนวทางที่ถูกต้องนั่นก็คือในเรื่องของ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เราจำเป็นที่จะต้องปกปักรักษาเพื่อคุ้มครอง ชีวิตและอนาคตของเราให้อยู่รอดปลอดภัยครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอดำเนินในเรื่องของ องคุลิมาล กลับตัวกลับใจ นะครับนะ เราก็ อภัยและก็ยกย่องชมเชยผู้ที่หลงผิด ถูกเขาหลอกแล้วก็กลับตัวกลับใจนั้นลุงบุญส่งขอ ยกย่องชมเชยนะครับนะว่าเป็นผู้กล้าในเรื่องของ เขาเรียกว่า กล้ารับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองกระทำไปโดยถูกหลอกครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ